ปาฏิหาริย์โชคดี มาดูกันซิช่วงนี้อะไรจะเกิดกับคุณ ดูดวงส่วนตัวคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ เครียดเลยใช่ไหมช่วงนี้นอนไม่หลับหรือมีปัญหาอะไรหลายอย่างกังวลไปต่างๆนานานะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิด บอกเลยว่าการเงินปังมากนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานของเงินหรือเสน่ห์ของคุณแพรวพราวมากเลยทีเดียว ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิด มีเกณฑ์ได้งาน มีเกณฑ์ที่คุณนั้นเนี่ยจะเดินทางท่องเที่ยวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าได้มีการ action อะไรบางอย่างที่ดี พลังงานนี้ sense แรงมากนะคะ ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดบอกเลยว่าถ้าคุณนึกถึงอะไรหรือรู้สึกอะไรแบบไหน สิ่งสิ่งนั้นมักจะเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย energy ของ The Moon มันเป็นพลังงานของการเชื่อมต่อระหว่างโลกปัจจุบันกับโลกแห่งสิ่งที่เรามองไม่เห็น ดังนั้นพร้อมหรือยังคะที่จะรับปาฏิหาริย์แห่งความรัก รักแท้ คู่แท้ และหุ้นส่วนที่ดี พลังงานนี้บอกเลยว่าคุณจะได้รับความร่วมมือ มีพลังงานที่ดีเกี่ยวข้องกับความรักความรู้สึกดีๆ กำลังจะเข้ามาค่ะ